สวัสดีค่ะ ช่องคุณยาย วันนี้วันจันทร์ที่ 8 มกราคม 2566 นะคะ คลิปนี้คุณยายมีบอนสีมาแบ่งปันนะคะ ราคาเบาๆ ค่าส่งเหมา70 บาท แพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์เอสนะคะ มีแต่ระบบโอนนะคะ นี่นะคะ ต้นแรกไซส์แม่พันธุ์เลยนะคะ หน้าสวยๆจึ้งๆแบบนี้เลยนะคะ นี่อมรนะคะนี่ อยู่ในไซส์กระถาง น่าจะกระถาง6นะคะ คุณยายยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้น้องเลยรากน้องล้นออกมาแล้ว นี่นะคะ ไซส์แม่พันธุ์หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อมร ต้นนี้450นะคะ หน้าสวยมากอมร นี่นะคะ อมร ไซส์โตแล้วนะคะ 450 บาท คุณยายออกมาจากตู้ อากาศ เริ่มจะร้อนแล้วน้องก็เลยคอพับๆ นี่นะคะ บอนสีที่อยู่ในตู้ของคุณยาย คุณยายไม่ได้เปิดน้องมาเป็นอาทิตย์ วันนี้คุณยายก็เลยมาเปิดให้ชมหน้าน้องว่าน้องโตไปถึงไหนแล้ว นี่นะคะ ดูก้าวแต้มคุณยายโดนไอน้ำ โดนหยดน้ำตกลงมาใส่ใบเน่าเลย ดูใบที่สวยๆด้วย นี่นะคะ แล้วก็นี่ลูกไม้ของคุณยายเนี่ย ใบฮาร์ปน้องก็ยังแข็งแรงอยู่ ใบใหม่น้องก็ขึ้นมาแล้ว เป็นเหลืองๆ น้องแข็งแรงมาก แล้วก็นี่บอนใบหอกของคุณยาย ปิ่นมณี น้องเริ่มโตแล้วคุณยายอัพไซส์6ไซส์8ให้น้อง น้องก็จะโตไว นี่นะคะ นี่ก็เป็นลูกไม้ นี่นะคะ คุณยายมี ลูกไม้แยกหน่อมาจากต้นแม่นะคะ แต่น้องยังไม่เฉิดฉาย น้องยัง ไม่ด่างสวยนะคะ นี่ เนี่ยนะคะ เป็นลูกของต้นนี้นะคะเนี่ย โตไปน้องจะสวยเหมือนต้นแม่นะคะ ใบแข็งแรงมาก ใบใหญ่ก้านดำ ต้นโตแข็งแรงนะคะ นี่คุณยายแยกหน่อน้องมา แต่หน้าน้องยังไม่เปิดนะคะ ต้นแม่เขาสวยมาก นี่นะคะ ต้นนี้ใครสนใจ150 บาทนะคะ โตไปน้องสวยมาก แล้วก็มาดู คุณยายมาแบ่งปันเพิ่มนะคะ นี่นะคะ เอฟรวมกับชุดเมื่อวานได้นะคะศิลาหุ้มทอง นี่นะคะ ต้นนี้50 บาท แล้วก็ราศีสิงห์นะคะ ด่างน้อยนะคะ แต่ก็ด่างนะคะ50 บาท แล้วก็ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ50 บาท แล้วก็ต้นนี้มณีมรกตนะคะไซส์โตละ ล้นกระถาง4แล้วนะคะนี่50 บาท แล้วก็ณเมืองนนท์นะคะนี่หน้าสวยนะคะ50 บาท แล้วก็อมรนะคะอมรด่างน้อยนะคะนี่ ด่างแบบนี้ด่างน้อยๆแต่เวลาน้องจ่ายลูกมาน้องจะจ่ายลูกสวยนะคะ ถ้าเผือกมากน้องจะโตช้าแบบนี้น้องจะโตเร็ว50 บาท แล้วก็ลูกไม้ทองมาลินนะคะเป็นบอนด่างขาวเหลืองนะคะ ต้นนี้70 บาท แล้วก็รักเอ่ย อยู่ในไซส์กระถาง4นะคะน้องล้นละ70 บาท แล้วก็ชายชนนะคะ ชายชนไซส์โตๆเลยนะคะนี่ ป้ายสวยๆเลยนะคะ70 บาท แล้วก็ เมืองเกาะเกร็ดนะคะ นี่นะคะมี2ใบน้องด่างเหลืองด่างขาวนะคะ50 บาท แล้วก็ลูกไม้กระดูกชมพูนะคะ50 บาท นี่นะคะคลิปนี้คุณยายมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์ด้วยกันนะคะ F รวมกับ ต้นละ30 บาทเมื่อวานได้นะคะค่าส่งเหมา70 บาทแพ็คใส่ตะกร้าส่งไปรษณีย์นะคะ มีแต่ระบบโอนคุณยายส่งวันพฤหัสนะคะ สนใจโทร add ไลน์นะคะช่วยสนับสนุนคุณยายด้วยนะคะคุณยายไม่ได้ลงคลิปแบ่งปันมาเป็นเดือนแล้ว ลูกค้าคุณยายหายหมดเลย <laughs> คุณยายกลับบ้านไป อาทิตย์หนึ่งสตังค์คุณยายหมดแล้วนะคะตอนนี้คุณยายมาหาทุนนะคะ สนใจโทร add ไลน์หาคุณยายนะคะคลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปก่อนมีความสุขสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ สวัสดีค่ะ